เทคนิคนี้ง่ายแต่ได้ผลดีมากครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการอุดรูไม้ขนาดใหญ่ให้แน่นและเรียบเนียนนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการหยอดกาวร้อนลงไปในรอยไม้นะครับ จากนั้นตามด้วยขี้เลื่อยที่เตรียมไว้ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ใช้ขี้เลื่อยจากไม้ชนิดเดียวกันจะช่วยให้สีกลมกลืนกับเนื้อไม้เดิมได้ดีขึ้นนะครับ คือถ้าอย่างสมมติงานชิ้นนี้ทำมาจากไม้สักทอง แล้วเราไปเอาขี้เลื่อยไม้ประดู่มาใส่ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ เวลาเราทำสีมันจะมองเห็นได้ชัดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นควรเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ ที่เราจะทำการอุดนะครับ ก็เมื่อใส่ขี้เลื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะหยอดกาวร้อนซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ กาวจะแทรกตัวและยึดขี้เลื่อยได้แน่นหนาภายในเวลาไม่กี่วินาทีเองครับ ผลงานของเราเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ลองใช้ blower เป่าดูครับ นี่เป็นไงครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้กบไฟฟ้าใส่ผิวหน้าให้เรียบเสมอกันนะครับ นี่ เพื่อเตรียมพื้นผิวสำหรับการเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือพื้นผิวไม้ที่แน่นแข็งแรงไม่ยุบตัวเลยนะครับรอยเล็กๆ ยังคงเหลืออยู่นะครับ สามารถใช้ขี้โป๊ไม้แต่งเก็บให้เรียบร้อยเพื่อให้งานดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเลยนะครับ ข้อดีของการใช้กาวร้อนกับขี้เลื่อยร่วมกันนะครับ คือความรวดเร็วในการทำงานและไม่ยุบตัวนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ง่ายประหยัดและได้ผลจริงครับ สวัสดีครับ